สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะฮะ กับซีรีส์ของเราฮะ ประตูต้องเฮยนั่นเอง หรือว่า Holy Draw นะครับผมนะ ซีรีส์ที่เอานักมวยปล้ำนะครับผมนะ ตามสมาคมต่างๆ ที่พอหาทำ template ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น WWE AEW หรือว่า New Japan อะไรพวกนี้นะฮะ มาให้เจอกับนักมวยปล้ำไทยนะครับผมนะ จะมาทุกวันอังคารแบบนี้ครับ สัปดาห์ไหนที่เป็นไทยเลสลิงมวยปล้ำไทย 2 ค่ายนะ จะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ มาวันนี้ฮะ ให้นักมวยปล้ำไทยออกมาก่อนบ้างเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มาหรือยัง ไฟเขียวๆอย่างนี้นี่โอ้โห นักมวยปล้ำที่ต้องบอกว่าอีเวนต์นะครับของทาง Set Up นะ EP นี้ที่จะจัดการในวันที่ 28 กันยายนนี้นะฮะ ถือว่าน่าจะเป็น main event ได้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับนี่เลย นี่ยังไม่ออกมาฮะ ช่วงนี้แกต้องรอจังหวะมาแล้วนี่โอ้โห เปลี่ยน skin ให้แกสักนิดหน่อยก่อนนะฮะ มาแล้วนี่ นี่ครับมาแล้ว จากกรุงเทพประเทศไทย ไม่มาแล้วครับผมนะ Sleep Leader ปักษานั่นเองนี่มาแล้วนี่ควักอะไรมาอ๋อไม่มีนะSleep Leader ปักษาครับออกมาแล้วนะ คนแรกครับไม่เป็นไงล่ะ เฮ้ยอยากจะแจกแว่นเว้ยนะ แต่ว่าเป็น skin ใหม่ไม่มีแว่นให้แจกนะนี่มาแล้วฮะ ปักษานั่นเองครับผมนะ ก่อนใน Set Up EP 10ไม่ใช่สิ Set Up EP ที่จะจัดขึ้นนี้นะครับ ฉลองมวยปล้ำ12 ปีนะ เจ้าพญาโวยาร์นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าประกาศออกมาก็น่าจะ 3-4 เดือนแล้วนะฮะสำหรับ main event ของปักษานะครับผมนะ ที่จะเจอกับเคนโอนะฮะ จากโปรเลสลิงโนอานั่นเองนะฮะ นี่วันนี้พี่ปักษาของเราฮะออกมาก่อนเลย ก็ใครที่แบบว่าอยากที่จะไป ฟังนะฮะ มวยปล้ำนะครับผมสรุปมวยปล้ำนะ น่าจะเป็นแค่ WWE อย่างเดียวแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น Raw SmackDown หรือว่าศึกใหญ่นะฮะ รวมไปถึงข่าวสารอะไรพวกนี้นะ สามารถติดตามกันได้นะครับ ทาง Facebook นะYouTube นะฮะ Top Rope ได้เลยนะฮะสำหรับพี่ปักษานะนี่ฮะมานี่ X X X หนึ่งทีนี่เป็นไงล่ะฮะ นี่ มีโชว์พงโชว์พลูด้วยนะนี่สำหรับปักษาฮะ นี่ไอ้วันนี้น่าจะกระทืบเคนโอให้ยับเลยน่าคอยดูเถอะนะ นี่เคนโอเหรอไม่กลัวหรอกพูดเลยนะ นี่ปักษาไม่เคยพูดคำว่ายอมแพ้นะบอกไว้ก่อนนะ เอ้ยคนละมุกคนละตับ <laughs> มาวันนี้เจอกับเคนโอเหมือนกันฮะนี่ แต่ว่ารู้สึกว่าเคนโอจะหาไม่ได้ครับ เลยเอาเคนนี่โอเมก้ามาแทนละกันนี่มาแล้วนะ นี่ฮะ <laughs> เคนโอเหมือนกันไงเนี่ยฮะนี่โอ้เคนนี่โอเมก้าครับออกมาแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยวันนี้เลย turn กับมันละเว้ยนะไม่ โอ้รู้สึกว่าช่วงนี้นี่บาดเจ็บน่าจะปีหนึ่งได้ละมั้งนะสำหรับเคนนี่โอเมก้านะครับในวันนี้ฮะ ได้คืนจอสักทีหนึ่งเว้ยนะ คือต้องบอกว่าเรานี่คือทำ skin แกไป skin แกมาบางทีก็ลบไปบ้างนะสำหรับเคนนี่โอเมก้านะฮะ ในวันนี้ฮะ ได้เอามาเจอกับปักษาสักทีหนึ่งนะนี่มา ขอจุดพลุหน่อย นี่เป็นไงล่ะปุงปังปุงปังปุงปังด้วยนะฮะ นี่ครับผมนะ พลุยังไม่หยุดด้วยนะ นี่ครับมา คู่ต่อสู้ของปักษาครับ จากนอร์ทคาโรไลนานะนี่มาแล้ว นี่ครับมา The One Wing Angel ฮะในเคนนี่โอ เมกา นี่มาแล้วโว้ยนะนี่เคนนี่โอเมก้าฮะมาแล้ว มาดูแมตช์นี้กันดีกว่าครับ ให้เป็นกติกาจับกด2ใน3นะฮะเคนนี่โอเมก้าครับ เจอกับปักษานะจะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้นะฮะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะไม่มาเบ่งพลังซะหน่อยนี่ฮะ ปะ พักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมานะครับผมนะนี่ฮะเคนนี่โอเมก้าเจอกับ Sleep Leader ปักษานั่นเองนะฮะ นี่จังหวะนี้ก็คือให้พี่เฮียเคนนี่ของเราได้ทักทายมิตรรักประชาชนกันไปก่อนนะฮะ จังหวะนี้เนี่ย ปะ let's go กันครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาเลยกันดีกว่า 30 นาที time limit สำหรับแมตช์นี้ฮะ ปักษาเจอกับเคนนี่โอเมก้านะครับผมนะนี่ มากติกาอย่างที่บอกไป 2 ใน 3 นะจับกด 2 ทีก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไปนะฮะ มาเตะคอโอ้ยเตะกลางหลังก่อนเลย leg drop ลงมาฮะ เคนนี่โอเมก้าบอกว่าในกู return กับมันแล้วโว้ยนะนี่เพราะฉะนั้นจะกระทืบให้ยับนะ เอ้ย ปักษาบอกกูเจอเคนโอไม่ใช่เจอเคนนี่โอเมก้าโอ้ยเข่ากินเข่าไปก่อนมา ว้าวจะ clothesline หลบได้ครับปักษานี่ chop block ซะเลย นี่สร้างจุดอ่อนก่อนจังหวะนี้เนี่ยฮะเคนโอ เคนโอเหรอฮะนี่เคนนี่โอเมก้านะไม่ใช่เคนโอจากโปรเลสลิงโนอานะนี่ฮะมาเนอต่อยสักทีนึงก่อน อย่างที่บอกไปเคนนี่โอเมก้านี่คือยังไม่กลับมานะฮะน่าจะเจ็บไปเป็นปีแล้วมั้งนะสำหรับในส่วนของเคนนี่โอเมก้าเหมือนจะมีเรื่องโรคเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยมั้งนะอันนี้ผมไม่มั่นใจผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะสำหรับเคนนี่โอเมก้านะฮะ ก็โอ้โหอยากให้แกกลับมาอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนนะฮะถ้ากลับมาเผลอๆฮะดูจากทรงแล้วมาตีกับ Elite แน่แหละนะฮะ The Elite แน่ๆฮะสำหรับนะเคนนี่โอเมก้าตบสักทีหนึ่งเตะหนึ่งทีก่อนมานี่มาปักษาเหวียงไป จะจับไม่ได้ฮะวืดวืดนะ มานี่เอาโดนเหวียง reverse ฮะออกไป มา charge clothesline เอาร่วงเฉยโอ้โหปักษาร่วงเลยมาเคนนี่โอเมก้าบอกได้เวลา springboard moonsault ว้าวเหมือนกัน โอ้ยปักษาบอกหลบได้เว้ยเฮ้ยมานี่มาทำอะไร มากรรมการนับเขาเอาก่อนฮะจังหวะนี้ตบหนึ่งทีก่อน ทิ้งศอกซ้ำด้วยนี่ แมตช์นี้ด้วยความที่เป็นแมตช์ normal match นะฮะไม่ใช่กติกาพิเศษใดๆนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีอาวุธในการกระเทิบกันนะมากรรมการนับ5แล้วต้องรีบหนีขึ้นมาบนเวทีกันซะก่อนเตะหนึ่งทีปักษาโดน reverse ไปอัดเข้า turnbuckle ฮะโดยเคนนี่โอเมก้า นี่มาเคนนี่โอเมก้าบอกมาได้เวลาจับเป็น back suplex ลงไปก่อน ก็อย่างที่บอกไปฮะเจ้าพญาโวยาร์ดนะจัดกันวันที่28นี้นะครับผมนะ28กันยายนนะครับผมนะ ที่เซอร์คัสสตูดิโอที่เดิมที่เก่านะครับผมตั้งแต่เวลานะ18นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะ ก็ประตูเปิด 18นาฬิกานะส่วนโชว์จะเริ่ม 18นาฬิกา30นาทีนะครับผมนะ ก็มีทั้งหมดนะ น่าจะประกาศมาทั้งหมดแล้วนะครับผม7แมตช์ด้วยกันนะ แต่ว่าจังหวะนี้นะมาดูก่อนมานี่จับ neckbreaker ลงไปฮะโดยปักษา Sleep Leader ปักษามานี่ฮะเฮ้ยฉันคือผู้ฝึกสอนมาที่จับ spinebuster ซะเลยเฮ้ย มายังไงต่อจังหวะนี้ปักษาบอกมาลากศพมันขึ้นมาจะหนึ่งทีมานี่ใส่เป็น running knee เฮ้ย stomp มา stomp เอาแล้วเคนนี่โอเมก้าบอกกูของขึ้นเลยเว้ยเฮ้ยเตะหนึ่งทีเอาไม่ได้ไม่ได้ปักษาบอกอะไรอะไรจะเล่นอะไรกับฉันมานี่มาโดนเข่าดักซะเลย มานี่จับมาใส่ German suplex ไปก่อน มาลากศพมานี่ มาทำอะไรอ่ะหลบหนึ่งทียังไง ยังไงเคนนี่โอเมก้าเตะหนึ่งทีก่อน อาจจะเตะอีกรอบนึงไม่ได้เนี่ยตบอ้าวโดนทุบหลบอีกอ้าวยังไง chop block ซะเลย เอกำลังจะเข้าสู่ช่วงโปรโมทเลยเอาเข่าไปกินก่อนฮะ เฮ้ยมาใส่จังหวะอะไรนี่ฮะ มานี่ เคนนี่โอเมก้าบอกมานี่ใส่เป็น Jawbreaker ซะก่อน มาปะเออ จามศอกไปครับมา เคนนี่โอเมก้าบอกขออีกทีนึงนะเออ กินศอกไปนี่ฮะ Sleep Leader ปักษางั้นเหรอฮะ เจอ The Elite ไปหน่อยเป็นไงฮะ มานี่ มาเดี๋ยวกิน superkick party มา เออ arm drag ลงไปฮะ เคนนี่โอเมก้า ก็ อย่างที่บอกไปครับมี 7 แมตช์ด้วยกันนะสำหรับอีเวนต์นี้นะ Main Event นะครับ Special Single Match นะเคนโอครับจาก Pro Wrestling Noah ฮะเจอกับ Sleep Leader ปักษานั่นเองนะฮะอ้าวแล้วสับ Styles Clash เลยนะหนึ่งสองสามเรียบร้อยเอาหนึ่งแต้มเลยจังหวะนี้ โอ้โห ปักษาบอกอะไรวะเนี่ยกูโดนเฉยเลยมาโอ้ยเจอแมน suplex ไปก่อน มาได้เวลาลากศพมาแล้ว เคนนี่โอเมก้ามาอ้าวทำอะไร จังหวะนี้ ยังไง มานี่จับมาโดนเตะข้อพับก่อน มานี่ Sleep Leader ปักษาเหวี่ยงไปอัดเข้า turnbuckle ตบหนึ่งทีฮะเอ้ยอยู่ดีๆมาจับโกดฉันได้ยังไงฮะ มานี่อ้าวโดนเคนนี่โอเมก้าทุบหลังกลับ ยังไงต่อ มา ตบหนึ่งทีเตะอีกครั้งไม่ได้มา STO ลงไปก่อนฮะ แล้วถีบยันสวน ยังไงมานี่เคนนี่โอเมก้าบอกเสียบเข้าล็อกมาจับ โอ้โดน X Factor ลงไปโดย ปักษา มานี่ เอ้าเคนนี่โอเมก้าบอกอะไรมาจับเป็น Fisherman โอ้ย Michinoku Driver Michinoku Driver เมื่อสักครู่นี้ยังไง โอ้โห เดี๋ยวโอ้แมตช์มันยังมันอยู่ปะโถเอ้ยนะ จะโปรโมทไม่ได้มา เออ Crossover DDT ลงไปก่อนโดยปักษา มา อย่างที่บอกไปครับคู่เอกนะ เคนโอครับจาก Pro Wrestling Noah นะ จะเจอกับปักษานะฮะ ในเจ้าพญาโวยาร์ดครั้งนี้นะฮะ Set Up Thailand Openweight Champion ฮะ ดาบุชแมนนะครับผมนะ จากมาเลเซียนะฮะ เป็นครึ่งหนึ่งของแชมป์ tag team ด้วยนะ เจอกับทางด้านของโจนาธานจอห์นสันนะฮะ เจ้าของแชมป์นะฮะ Set Up All Asia Women Championship ฮะ มัจฉาครับเจ้าของแชมป์จะเจอกับราคุและป้อมฮาราจูกุนั่นเองนะฮะ แล้วก็ International Wrestling นะฮะ Association Set Up Thailand Wrestling นะ World Tag Team Champion นะฮะหรือว่า IWA Japan Set Up นะครับผม World Tag Team Champion นะ Jim Bros ครับนะ Number One Contender ฮะจะเจอกับ The Good Deal ฮะเจ้าของแชมป์นะฮะพี่สุชาติแล้วก็เสี่ยนนท์นั่นเองนะฮะ มีนะครับผมนะมาเลเซียโปรเลสลิงฮะ Southeast Asia Championship Match ครับผมนะซีวัมเจ้าของแชมป์จะเจอกับไมล์คารูสนะครับผมนะ แล้วก็จะมีนะครับผมนะบายตานหัสดินฮะ Open Challenge Match นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับใครนะ แล้วก็มี IWA Japan Offer ครับผม Crazy Beauty Death Match นะฮะ ใครแพ้จะโดนแต่งหน้านะจ้านะฮะ ระหว่างโมโนมอสครับเจอกับเจนี่นั่นเองนะฮะ แล้วก็มาสุดท้ายครับสามเศร้านะเซนจอห์นอินโนเซนต์คอลาดฮะ Triple Threat Match ฮะ I Quit Match นะ ก็คือเหมือนประมาณแบบว่าถ้าใครแพ้นี่ก็เตรียมออกจากสมาคมไปได้เลยนะฮะ ออกจากในส่วนของนะเซนจอห์นอินโนเซนต์ได้เลยนะฮะ เควินเวงคูพลและก็ปอนฮับนั่นเองนะฮะ นี่คือทั้งหมดของแมตช์ในเจ้าพญาโวยาร์ดครั้งนี้นะครับผมนะ ก็ยังมีบัตรนะครับ ยังหลงเหลืออยู่นะ สามารถไปติดต่อได้ที่ทางในส่วนของ Facebook Fanpage Set Up Thailand Pro Wrestling นะฮะ หรือในส่วนของนะฮะ Line แอดนะฮะ Line ของทาง Set Up TH ได้เลยนะครับผมนะ มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่า เมื่อกี้ปักษา Curb Stomp ไป 3 รอบแล้ว ขออีกรอบนึงละกันจังหวะนี้ Curb Stomp ใส่เคนนี่โอเมก้าผลักศพไปก่อนเอ้า มานี่โดนเตะอีกแล้ว ปักษาบอกอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะมึงยังไม่ยอมกูอีกเหรอมาจอเอ้ย facebuster ลงไปก่อน มาเหวียงไป ออกไปนอกเวทีงั้นเหรอมายังไงชาร์จตบร่วงไปเลยนี่ clothesline ร่วงไปเลยฮะสำหรับในส่วนของปักษานะ อาจจะดูรีบๆไปหน่อยยังไงขออภัยด้วยนะเมื่อสักครู่นี้นะฮะการโปรโมทเมื่อกี้นะฮะ ก็ใครที่แบบว่านะครับผมติดตามมวยปล้ำไทยกันได้นะฮะส่วนสัปดาห์นี้นะก็จะมีในส่วนของนะปักษาเองก็จะไปปล้ำนะครับผมที่ PSE นะฮะพัทยาสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะของทางซันนี่ซีแล้วก็เบนจี้นะครับผมนะที่พัทยานะครับผมในวันที่ 21 นี้นะวันเสาร์นี้นะเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะไปรับชมนะก็ไปรับชมกันได้นะครับผมนะ รู้สึกว่าอยู่ สถานที่นี้อยู่ใกล้กับรถไฟนะครับผมพัทยานะเผื่อใครที่แบบว่าอยู่ บริเวณรอบนอกนะฮะ รอบข้างแล้วกันนะฮะก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้นะฮะ ก็สั้นๆประมาณนี้ละกันสำหรับในส่วนของวงการมวยปล้ำไทยนะฮะในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็สุดสัปดาห์หน้านะ Spinebuster ลงไปโดยปักษาบอกกูใส่ 3-4 รอบแล้วฮะยังไม่ยอมสักทีอีกเหรอฮะมาได้เวลาเคนนี่โอเมก้าบอกกิน Curb Stomp อีกครั้งหนึ่งละกันฮะนี่ยังไงจังหวะนี้ลากศพเคนนี่โอเมก้ามาปักษาบอกมึงได้เวลาสักทีเหอะจับกดแล้วกรรมการนับเร็ว1 2 3เรียบร้อยครับแต้มตีเสมอกันแล้ว1-1แต้มฮะ เหลืออีกประมาณ20นาทีจับ power โอ้ยเป็น powerbomb กลเอ้ยติดเชือกโอ้โห โอ้ยเป็น powerbomb สะพานก็เป็นแบบกดแบบเรียริบรี่ด้วยนะเมื่อสักครู่นี้แต่ว่ายังติดเชือกอยู่ปักษาบอกเกือบไปแล้วเมื่อกี้กูเกือบโดนซะแล้ว มาปักษาวียังอัดเข้า turnbuckle ไปก่อนฮะเคนนี่โอเมก้าบอกกูตบคืนเหมือนกันเว้ย มายังไงมานี่เอาโดนบิด wrist lock มาปักษาเฮ้ยมานี่ drop toe hold ซ้ำไปเลย มาลากศพขึ้นมาก็โดนตุยครับโดยเคนนี่โอเมก้า เฮ้ยฉันจะเป็นเคนโอให้แกได้ซ้อมเองนะนี่เคนนี่โอเมก้าคงไม่ได้กล่าวไว้นะฮะมานี่จับเสียบข้าวล็อกจับมิชิโนโกไดเวอร์ลงไปฮะ เฮ้ยอะไรนักหนาวะมานี่ leg drop ลงไปก่อน มานี่เตะหนึ่งที มาเสียบข้าวล็อกมาบิด wrist lock ทุบไปที่ท่อนแขน จะได้เห็น One Winged Angel สักทีนึงไหมเนี่ยฮะโอ้ยโดน clothesline ไปก่อนโดยทางด้านของปักษาฮะ Sleep Leader ปักษามานี่โอ้ยโดน clothesline กลับฮะโดยทางด้านของเคนโอ เคนนี่โอเมก้า ไม่ใช่เคนโอแห่งโปรเลสลิงโนอานะบอกก่อนนะ ก็เคนโอที่พูดมานะฮะก็ รู้สึกว่าเคยปล้ำในส่วนของ Wrestling Kingdom มาด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ ใน PWI ปีนี้นี่ติดอันดับ 39 นะครับผมนะใช่ไหมเดี๋ยว ขอเช็คข้อมูลอีกรอบนึงผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่น่าจะใช่นะฮะ35 ไม่ใช่ 39 นะครับผมนะสำหรับเคนโอนะฮะ ก็ถือว่าเป็นมิติอีกหนึ่งครั้งละกันที่วงการมวยปล้ำไทยนะเอานักมวยปล้ำดีๆนะฮะมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับผมนะ ก็ใครที่แบบว่าสะดวกในวันเวลาดังกล่าวนะไปรับชมนะฮะซื้อตั๋วกันได้นะครับตั๋วยังมีอยู่นะ มายังไงจังหวะนี้เคนนี่โอเมก้ายืนงงอยู่เฮ้ยปักษาบอกอะไรยืนงงเหรอฮะนี่ตวัดขาร่วงไปเลย เคนนี่โอเมก้าโดนตบอีกแล้วมา wrist lock หนึ่งที จับยกขึ้นใส่ suplex แล้วเอยเป็น body slam ลงไป leg drop ซ้ำเข้าไปด้วย ปักษาหลบได้เตะหนึ่งทีโดนตบคู่ด้วย กรรมการนับสี่แล้วรีบขึ้นมากันก่อนไหมเตะหนึ่งที จะ spinebuster อะไรกูนักหนาเวียงไป อัดก็barricade กรรมการนับหกแล้ว ปักษาบอกโอ้ยขึ้นมาชาร์จพลังก่อน ยังไงปักษามี signature อยู่นะตอนนี้ต่อยหนึ่งทีเคนโอ เคนนี่โอเมก้า uppercut เอออะไรมานี่ เอ้า โดน wrist lock มาตบไปหนึ่งทีก่อนปักษา มาได้เวลาปิดฉากแล้วเวียงไปยังไม่ปิด ปักษาบอกยังไม่ปิดฉากเว้ยมาชาร์จ clothesline เอ้ย เป็นไหลกระแทกร่วงไปเลยฮะ นี่ปักษาบอกมาลุกขึ้นมาแล้วฮะเคนโอฮะ ไม่กลัวหรอกพูดเลยฮะไม่โชว์พลังด้วยอ้าวเฮ้ยเคนนี่โอเมก้าวิ่งสะดุดอะไรอะฮะโอ้จะขึ้นเวทีวิ่งสะดุดเฉยเลยมานี่ เคนนี่โอเมก้า throwback ลงไปฮะหัวปักพื้นหนึ่งที อะไรนักหนาวะไอ้นี่นี่เฮ้ยมานี่เอาลากศพมาเลย อย่าบอกว่าจับกดเลยละกันกรรมการนับเร็ว หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเอ้า บทจะชนะก็ชนะกันดื้อๆอย่างนี้เนี่ยนะฮะเคนนี่โอเมก้าอะไรเนี่ย โอ้โห ฉากสุดท้ายคือเอาหัวปักพื้นฮะ แล้วก็สลบสลายไปเลยสำหรับปักษา โอ้โห อยากเห็น One Winged Angel ซะหน่อยไม่ได้เห็นฮะ โอ้ย ไม่ฮะ ผู้ชนะในแมตช์นี้เคนนี่โอเมกานี่เป็นไงล่ะฮะนี่กลับมาแล้วโว้ยนะนี่ แต่ตัวจริงยังไม่กลับมานะนี่ฮะเคนนี่โอเมก้าบอกไม่เป็นไงล่ะฮะนี่ฉันจะเป็นเคนโอให้นายโดนกระทืบเองเข้าใจเปล่าฮะ เออ นี่ฮะเคนนี่โอเมก้าครับเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นะ นี่ครับเชือดคอแล้วแน่ฮะ เป็นไงล่ะฮะเฮ้ยฉันชนะเว้ยนะ เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดเยอะนะ นี่เคนนี่โอเมก้าครับนะ ชนะในแมตช์นี้ไปได้นะครับผมเนาะ นี่ระหว่างนี้ก็ให้แกดีใจไปซะก่อนฮะเคนนี่โอเมก้าของเรานะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับซีรีส์ของเราฮะ ซีรีส์ประตูต้องเฮ้ยนะฮะ ซีรีส์ที่เอานักมวยปล้ำ WWE AEW หรือสมาคมใดก็ตามที่พอจะหาทำ template ได้นะ มาเจอกับนักมวยปล้ำไทยนะครับผมนะ ในซีรีส์ของเราจะมาทุกวันอังคารแบบนี้ครับ สัปดาห์ไหนเป็นไทยเลสลิงมวยปล้ำไทย 2 ค่ายจะมีวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากกดติดตามฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master JP Beats.